โอ้โห ได้ก่อนเพื่อนเลยประวิตรตื่นลูกมาเร็ว
ปาวิทย์เข้ามา โยมา โยเอาสีอะไรโยนให้ สีอะไรคะ อันนี้สีอะไร
สีอะไรลูก
สีแดง พูดชัดๆสิสีแดง
อ่า สีแดง
พูดสิสีแดงเอาสีแดง
ฝึกพูดด้วย ฝึกพูดลูก
เออจะเอาแดงกับเหลืองเหรอ เอาเอาแดงกับเหลืองก่อน
อันนี้สีเหลืองลูกสีเหลือง
อันนี้สีเหลือง
yellow
อ่า
ว้าวของโจจะเป็นอะไรนะ
อาโจ้พับพับเดี๋ยวอ่ะพับก่อน
ทางไหนดีทางไหนดี
เอาทางนี้ก็ได้อ่ะ
อ่ะโจตี
อ่ะโจ้ทุบเลย ทุบแรงๆทุบทุบแรงๆเออทุบอีกทุบอีกให้แตก
ตึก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 อ่ะเลย ตีให้ทั่วลูกตีให้ทั่วเออ
อ่าเอาดูดูของโจ้แอนแอนอ้า
ว้าวว้าวสวยจังเลย
อาโจ้เอาไปตากพัดลมอ่ะ
เอ้ยสวยจังเลย
ไปตากพัดลมอ่ะเด็กชายอภิรวัตรเข้ามาอภิรวัตรเข้ามา
อภิรวัตรโอ้พิรวัตรจะได้อะไรนะ
อภิรวัตรจะเอาสีอะไรคะ
สีเยโน่
สี yellow
yellow โอ้โหเก่งเหลือเกิน yellow
yellow อย่างเดียวเหรอคะ
คุณครู
เอาเอาอย่างอื่นด้วยไหมลูก
เอาสีอะไรอีกคะ
สีแดงกับสีเยโน่
สีแดงกับสี yellow อ่า
สีแดงกับ yellow อ๋อ
อ่า พับโอ้ยโอ้ยหมา
เอาอ้า
คุณวันนี้ดูของปันดูของปันแอนแอนแอ
เออของโจ้สิ ว้าวว้าว
นโอ้
ของปันก็สวย
เอาไปผึ่งพัดลมค่ะไปมาลงมา
สวยจังเลย
อ่าถอยออกก่อนครูยังไม่เรียกชื่อใครเลยยังไม่มา
ไหนดูไหนดู
เออ เอาผึ่งให้มันแห้ง
ยืนยืนห่างๆกันลูกเอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันจะโดนเสื้อ อ่า เอาไว้อย่างนี้เออ
ต่อไปเด็กหญิงพิชาออนอ่ะพิชาออนมาพิชาออนเอาสีอะไร
ว้าวผึ่งให้แห้งก่อนนะ แล้วดูด้วยว่าของตัวเองเป็นรูปอะไรเดี๋ยวไปบอกคุณครู
สีอะไรคะเนี่ย สีอะไร
หนูได้อะไรนะ
อ่ะสีแดงเอาสีแดง สีแดงกับสีอะไรอีกคะ สีอะไรคะเนี่ย
สีอะไรคะ
สีอะไรคะ
yellow โอ้โห
yellow อ่ะ yellow กับ yellow อ่ะพับกระดาษเข้ามาพับทำไมอ่ะพับมาอ่ะ
yellow เลย พับทางไหนก็ได้ลูก พับได้หมดเลยอ่า
อ่ะพับอ่ะทุบแรงๆโอ้ทุบแรงๆทุบแรงๆทุบแรงจะติดค้างอีก
อ่า โอ
อ่ะออกว้า
้ ว้า
วเอาไปตากหนึ่งลดลม
ว ไม่อยากได้สีอื่นบ้างเหรอเอาแต่ yellow กับ red เนี่ย
ต่อไปมาริสา อ่ะมาริสาค่ะ อ่ะมาริสามา มาริสาเอาสีไหนคะ
เอาทั้งสามสีก็ได้ลูก
สีแดงพูดดังๆ สีแดง
เอาทั้งหมดก็ได้นะ
ยังสักไอหนูยังอินเตอร์รอก่อนอ่ะสีแดง
อินเตอร์รอก่อนลูกอินเตอร์ใจเย็น
แดงมากเลยอะ
อ่ะสี
เอาแค่สองสีกันหมดเลย
สีสีอะไรคะ สองฮะสีเหลืองอ่ะสี
เอา green ไหมลูก green เขียวเออทดสอบดูซิมันเป็นอะไรนะ
เขียวอ่ะสามเลยอ่ะพับไปทางไหนอยากพับทางไหนพับเลย
นิวตันนั่งดูเพื่อนสิลูกนั่งลง
ไหนอ่าตบแรงๆ
ดูซิว่าเขาได้อะไรเอาตีตีให้ทั่วเลยลูกตีไป
ตบตบแรงๆอ๋อตีทั่วตีทั่วเอ
เออ
อ ดูอันนี้พับสีอ่านแอนโอ้
ว้าวว้าว สวยจังเลย
อ่าเด็กชายวรวัฒน์มาปันถอยออกเอาไปตากให้มันแห้งก่อนน่ะขาดจนได้
เดี๋ยวก่อนโจ้รอก่อนลูกโจ้รอก่อน อ่าไปดูของตัวเองก่อนลูกว่าเป็นรูปอะไร
เอาไปตากให้แห้งก่อนเดี๋ยวคุณครูจะถามอ่าเดี๋ยวคุณครูถามจะถามอ่ะ
ดูดูของตัวเองเป็นรูปอะไรเออ
เร็ววรวัฒน์มาทางนี้ลุกขึ้นเดินอ้อมมา
อ่า หนูดูหนูผึ่งลมไว้ก่อนให้มันแห้ง เดี๋ยวทีนี้มาบอกคุณครูว่าหนูได้รูปอะไร
วรวัฒน์เอาสีอะไร
สีนี้
สีไหนอ่ะสีไหน
สีนี้อะไรลูก
สีแดงครับ
สีแดงอ่า บอกชื่อด้วย
มีอินเตอร์ถอยก่อนยังไม่เรียกอินเตอร์อ่ะสีแดงเอาสีไหนอีกครับเอาสีไหนอีก
อินเตอร์ใจเย็นลูกอินเตอร์ อ้าวสีอะไร
สีนี้
สีอะไรคะ
พูดด้วย
สีหยัง
สีเหลือง
โอ้เก่งมาก
เอาสีเหลือง
พูดด้วยลูกพูดด้วย
เอาสีไหนอีกเอาสีนี้เอาสีสีอะไรคะสีอะไร
สีเหลือง
อันนี้สีอะไร
อันนี้เขียว
สีเขียวอ่ะพับกระดาษเข้ามาครับเอาพับก่อน
พับทางไหนก็ได้ลูกพับได้หมดเลย
พับเข้าไปอ่ะพับไปอ่ะตบ
ตีเลยตีตีตี
ตบแรงๆ ตบแรงๆเออตบแรงๆเออเอาดูดูดูของ
เบาๆลูกเบา โจเออ ไม่เอา ไม่เอาเพื่อนมีสมาธิอยู่
เอาไปตากค่ะไปอ่าเด็กชายถาปนนท์ถาปนนท์เอาสีไหน
โอ้ ของนิวตันก็สวย เอาเร็วเร็วอินเตอร์ อินเตอร์จะได้อะไรนะ
เธอจะสีไหน สีอะไรคะ
สีอะไรลูกพูด
อ่าสีแดงอ่าสีแดงเอาสีนี้ด้วยอ่ะสีอะไรคะ
โจ้รอก่อน
สีอะไรครับ สีเหลือง
สีเหลือง
ไปไหนอีกป้าให้ไป อ่ะให้ทุกสีเลยก็แล้วกัน อ่ะสี อันนี้สีอะไร สีแดง
จำด้วยลูกสีอะไรมั่งจำด้วย
อ่า สี สีอะไรคะ สีเขียว
เดี๋ยว
อ่าอ่ะพับกระดาษ
อ่ะดูซิจะได้อะไรนะ
พับกระดาษอ่ะพับไปหาตัวเองบอกเอาตบแรงๆตบแรงๆ
อ้าว ตีตีเลยเออ
ตบแรงๆ ตบตรงนี้ ตรงนี้อืมตรงที่มีสีเนี่ย เออ เนี่ย ตบแรงๆ
เออ ตบแรงๆลูก
อ่า
ตบแรงๆเลย
เออ เนี่ย ตบอย่างนี้แรงๆ อืม เปิดออกดู เปิ
ว้าวโอ้
ด ว้าวโอ้ เอาไปตากเลยเอามา
สวยมาก เหลือใครนะ
เอาวิทยามา วิทยามาทางนี้ เอาไปรอตรงนู้นก่อน
ไปไปลูกไปนิวตันไปเร็ว
มานิวตันมาทางนี้เร็วๆเดินอ้อมมาเดินอ้อมมา
อ่าไปใครเสร็จแล้วไปเข้าแถวรอที่โต๊ะไปเข้าแถวรอที่โต๊ะเลยค่ะ ไปใครเสร็จแล้วไปเดี๋ยว
ต้องรอ ต้องรอ
เดี๋ยวไปบอกคุณครูว่าได้อะไรมา
รอเลยเข้าแถวรออ่ะ
หนูไปให้มันแห้งก่อนศิลา ไปนิวเข้าแถว เจ้าเข้าแถวลูกไป
อ้าว
เข้าแถวแล้วไปบอกคุณครูว่าหนูได้อะไรดูดูที่ของตัวเองเหมือนอะไร
เอาสีแดงครับ
อ่ะปันไปเข้าแถวอย่าเพิ่งส่ง
โอเคอ่ะอย่าเพิ่งส่งอ่ะพับพับ
ศิลารอก่อน รอก่อนบอกครูก่อนว่ามันคืออะไรดู
กระดาษเข้า อืมเอาตบแรงๆตบ
คุณครูจะดูก่อน ดูนิวตันก่อนได้อะไรนะ
อืมอืมออกไป
อ้าวอ้าว
โอ้ ว้าวสวยไปตากพัดลมค่ะ
ว้าวสวย อ่าอินเตอร์มาเร็วๆ
ได้อาจารย์ลูกกัน
เดี๋ยวจะเลอะเสื้อลูก เดี๋ยวเลอะเสื้อมานี่ลุกขึ้นก่อน
ไปตากไปอินเตอร์มาทางนี้ทางนี้มาพับเร็วๆเดินมาพับเร็วๆ
อันนี้ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้ไปผึ่งพัดลมลูกไป อ่ายืนยืนนิ่งๆก่อน ยืนนิ่งๆ ใส่พัดลมไว้ เออ
อ่ะตีแรงๆเออตีแรงๆเออเออเออมือเปียกมาอีกต่างหากไหนดูสิ
โอ้อินเตอร์จะได้อะไรเนาะ ว้าว
แหม
ว้าว ว้าว
ว้าวเอาไปตากพัดลมไปอ่ะมาจารุการมาลูก
เอาออก เอาหมุนออกลูก เดี๋ยวโดนเสื้อ เออ เอาหมุนออกงี้
รอก่อนนะคะ ยืนแถวไม่ใช่ยืนเรียงหน้ากระดาน
เอามาผึ่งลมไว้ผึ่งลมไว้อ่า
ยืนแถว
เอาไว้ติดเสื้อนี่แหละ เอาไว้ติดเสื้อ เออ
อ่า
นี่แหละ เออ ให้มันแห้งก่อน.